มาครับวันนี้ เรา มีน้องๆมานอนวันแรก เรามาดูกันว่าทีมงานทำอะไร
สวัสดีครับวันนี้เรามาทำกับข้าวให้ทีมนักกีฬานะฮะ
อ่า
ใช่ค่ะวันนี้
ครับทำอะไรกันครับวันนี้
ผัดกะเพราหมูสับ
กะเพรา แล้วก็มีอะไรอีก
กะเพราหมูสับแล้วก็จะเป็นแบบแฮมทอด
ใช่แล้วฮะ
อืม
อืม
ตัวนี้
นี่
หุงข้าวครับ
<laughs> ข้าว
หุงข้าวครับ
ข้าวกินเองครับวันนี้
นักกีฬาค่อนข้างเยอะ
อันนี้ก็ทีมงานของเรานะ
ใช่
นี่กำลังเตรียมอยู่ก็11 โมงแล้ว นักกีฬาก็ตื่นสาย เช้าเช้ากิน ไปเดี๋ยวแอบไปดู
นอนตี 2 ตื่นสาย
อ่ะ
ก็คือเตรียม breakfast ให้แล้วนะแต่ว่าไม่ตื่นมาไม่ตื่นมากิน
เออโหพี่ตัดเตรียมให้
โอเค
นี่ครับ ว่าไง จามแล้วอีอ่ะ
อะไรพี่
เฮ้ยอยู่ทีมอะไรอ่ะ
อยู่ทีมอะไร คนตี้
เอาใส่เสื้อทีมอะไรอ่ะ
เสื้ออยู่บ้านเฉย
เสื้ออยู่ไว้เฉย ตื่นไหนอ่ะ
ตื่นแล้วครับ
เป็นไงมั่งคืนแรก
ก็
หลับสบายครับ
สบายดีชิวๆหลับสบาย
อยู่กันกี่คนนะเมื่อคืน
สี่
ตื่นกัน 3ตื่นมาก็เอาเลยนะใช่
แล้ว
ตัวแล้ว
เออดิ
ต้นต้น
นักกีฬาของจริง เป็นไง
มาเพื่อเป็นแชมป์
เออไปดิ มันต้องเป็นแชมป์ดิ เงินรางวัลมันต้องแบ่งทีมงานด้วยหยอกหยอก หยอกหยอก
คอมโบโคตรเหี้ยเลย
รอกันเลยนะตื่นมา
อย่ายาบอย่ายาบอย่ายาบขายไม่เอา
นักกีฬาต้องอย่างนี้แหละ เขาบอกว่าตื่นยังอ่ะ
เหลือคนหนึ่งครับ
เลือกคนหนึ่งครับ
หลับเลยเหรอ
ยังไม่ตื่นเลย
คนนี้หลับลึกจริง
หลับปุ๋ยเลยเหรอ
คุยเลยพี่ชาย
ขึ้นไปแต่เราขึ้นไปส่องกันดีกว่า โอ้โหดู ยัง น้องนอนไหนวะเนี่ยผมหาไม่เจอ
Hello.
ไหนนู่นนะนู่น โอเคไม่เป็นไร น้องนอนอยู่เดี๋ยวให้ปลุกไปกินข้าว ไป ไปดีกว่าครับ นี่ครับ เตรียมมันแล้วนี่อะไรเนี่ย
ไส้กรอกเบคอนครับ
ไส้กรอก
เป็นอาหาร
เบคอนแฮมนะ ทำอะไรอันนี้ทำอะไร
เอาไปลวกแล้วก็กินเบรกฟาสต์ตอนเช้าครับ
กับกะเพรา ใช่ปะอันนี้ใบกะเพรา
กะเพราหมูสับครับ
โอเค เดี๋ยวนี้อะไรเนี่ยนายโคก
พริกพริกพริก
อ๋อพริกนะ เดี๋ยวทำอย่างอื่นอยู่ เรานั่งไกลนะนั่งนี่ก็ได้ดิ
ได้ได้
เป็นไงมั่ง
อร่อยครับ
กินได้นะ
กินได้
ไปมื้อแรกก็ ให้น้องๆเขากินข้าวไป